คนเราต่างคนต่างมีฝัน
โอ้ คือสุดยอดแท้วะ โอ้ย บ่น่ามาเป็นช่างเชื่อมเลยวะ
จำเป็น
สู่เคียงชั่วคราวเมื่อได้พบกัน
ปัดโธ่
เอาไฟออกมา ออกมาเลยแม่มาหาผม
กันเรา
ไม่ธรรมดา
ความยั่งยืน หลังเราบอกกล่าวคำลา
ลาลา ความอบอุ่นอันลึกซึ้ง
ช่างเชื่อมก็เป็น นักร้องก็เป็น ตอนคนนี่นะ
จำยอมยอมลา ไปตามเส้นทาง
ปลาสวาย ปลาตะเพียน
กัน
รู้จักไหมปลาสวาย ปลาตะเพียน
พูดคุยทักทาย
หรือเราจะเอาปลาดุกตัดเงี่ยงไปถวาย ไอ้นะ
ห่วงใย
ไอ้หมามา
คือความหวังดี
ยกมือซ้ายหน่อย
ทุกสิ่ง
ที่มี ซึ้งใจอบอุ่นใจ
โอ้ย บ่ธรรมดา
อบอุ่นใจ
เงียบเหงาที่ดาวหาย อยู่อย่างเดียวดายเหงา
วังเวง
เจ็บจนยอมแพ้แก่จุดหมาย เจอความหลากหลาย
เงียบเหงาวังเวง
คันบ่เป็นช่างเชื่อมก่อนสิเป็นนักร้องไงเนาะ
โอ้ ไม่มีใครจ้างหรอก
ผู้หวังดีไม่มีเคียงข้าง
กบสุรินทร์ครับ
กบกาบเชิง
กบกาบเชิง
ไกล
เดี๋ยวจะปะทะกับ
ที่เดิม
แกบบุรพา
กำลังใหม่ เช่นอดีตที่ผ่านมา เท่านี้ก็สุขใจ
โธ่ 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 ลูกคอบ่ธรรมดา
โอ้ย อย่างนี้ไม่พอแล้วเบียร์เนี่ย มันต้องมีอีกอะ
สงสัย
ของมันต้องมีมาเพิ่มอีก ถ้ามีมาอีกอะ เพิ่มอีกอะ เดี๋ยวจะดวลเพลงต่อเพลงเลย คนละไม้เลยมา อันนี้อาวรณ์ เดี๋ยวจะมาก็มันจะ พออาวรณ์แล้วก็จะเป็นแปลกแยกนะทีนี้
แบตสิเบิดแล้ว ในห่วงคำนึง ดูคิดถึงกัน ดวลกันตึมไหม
ดาว
ไปตามเส้นทางเพื่อหวัง
มหาลัย
เอ๊ะ เปลี่ยนเพลงแล้วบ่